สวัสดีครับพวกผม Pmc Fighter ครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ clan เจเนซิส ลูกรักของผมเองนั่นเองนะครับ ก็ตื่นเต้นนะผมพูดผิดพูดถูก ก็ เจเนซิส แค่นี้สายนี้ก็จะเป็นในสายของ ราชินีแห่งการพยากรณ์ฮิมิโกะนะผมที่มีความสามารถเสก trigger ให้กับตัวเองได้นั่นเอง <laughs> ก็เรียกได้ว่าดีนะผม แล้วก็ผมบอกเลยว่า deck profile นี้คุณสามารถโจมตีคู่แข่งแค่หนึ่งครั้ง แล้วคู่แข่งสามารถนำ damage ไปใช้ต่อเกมหน้าได้เลย เพราะว่าเราจะตีกันทีละ สี่ถึงห้า cri นะครับผม เรียกได้ว่า อ่าเป็น combo ที่ดีครับผม แต่ว่าติดยากนิดนึงนะ ก็ตามนะผม ก็ในเนื้อหาในคลิปวันนี้ก็จะมีเสียงตัวแทนผู้จัดการเข้ามานะครับผม ก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวมีให้ดูแหละว่าคนน่ะเจ้าตัวแทนผู้จัดการตัวนั้นเป็นตัวไหน ก็ตามนะผม เดี๋ยวไปชมที่ deck profile ก่อนเนาะ โอเค ไปเลย เกรดสามใบแรกผมก็นี่เลยครับผมกับเทพธิดาแห่งการพยากรณ์ฮิมิโกะนั่นเองนะก็กลับมาอยู่กับเจเนซิสนะครับผมก็ไม่ได้ทำมานานเนาะตั้งแต่คลิปของอ่าสายแดนดารานั่นเอง ก็เดี๋ยววันที่สิบสอง อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี้ยเดี๋ยวผมไปรับของชุด บี ที สิบสอง มา แล้วรับรองว่าทุกคนได้ดูไปจุกๆแน่ ก็ฮิมิโกะผมมี skill กับ Active Vanguard once per turn นะผม Soul Blast ห้า และนำ trigger ที่เป็น Critical หรือ Draw Trigger กลับไปใต้กองนะครับผม จากนั้นแสดงผลความสามารถของ trigger ใบนั้นเนี่ยที่เอากลับเข้าใต้กองและความสามารถนี้ต่อจำนวนเกรดของ vanguard คู่แข่งนั่นเอง ก็หมายความว่าถ้าคู่แข่งยืนเกรดสองเราก็จะแสดงผล trigger สองทีทันทีครับผม แต่ถ้ายืนเป็นเกรดสามหรือสี่เราก็จะได้แสดงผลตามนั้นนะผมอ่าเกรดสามแสดงผลสามทีเกรดสี่แสดงผลสามทีแล้วก็การแสดงผล trigger เนี่ยมันสามารถอ่าจ่ายเอฟเฟกต์ได้เหมือนกับการ drive check และเจอ trigger ได้เลยนะครับผม ก็แน่นอนว่า ดูเดือดเลือดพล่าน เกรดสามใบที่สองผมก็จะเป็นคนนี้เลยกับ อ่าโบแอลเลอร์ดากอนนะครับผมน่าหลายๆคนสงสัยใส่มาทำไมวะโบแอลเลอร์ใจเย็นนี่คือฮิมิโกะที่สามารถตีหนึ่งครั้งทำให้คู่แข่งไปสวรรค์ได้นั่นเองครับผมคือแบบ อ่าเราให้หนึ่ง dam แล้ว ฮิมิโกะตีเราสามารถให้ damage เขาเนี่ยไปเล่นต่อเกมหน้าได้เลยนั่นเอง อ่าเป็นยังไงนะหรอ ก็โบแอลเลอร์ครับผมมีความสามารถ auto rear guard once per turn นะครับผม เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า ค่า cost คือ soul blast สามจะจบการต่อสู้นั้น unit นี้ได้รับ power และ critical ตามจำนวน ผลของ อ่ามาหนึ่งนะ อ่าได้รับ power และ critical ที่ vanguard คุณได้รับจากความสามารถของ trigger ใน turn นี้นะครับผม อ่าทุกคนเริ่มเห็นภาพหรือยัง คือฮิมิโกะสามารถกด skill เพิ่มอ่า critical เพิ่มพลังให้กับตัวเองได้นะครับผมในช่วง main phase และโบแอนเลอร์จะก๊อป skill เมื่อโจมตีครับผมเรียกได้ว่า ฮิมิโกะมี cri เท่าไหร่ก็เอาไปเท่านั้นแหละ ก็ตามนั้นนะผม ใส่ไว้เลยสี่ใบกับโบแอนเลอร์ดราก้อน แล้วก็เกรดสามใบสุดท้ายผมก็ใส่ไว้หนึ่งใบกับ อ่า จอมเวทพลังวิญญาณครูดนะครับผมครูดเนี่ยมีความสามารถเดียวก็คือ auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามนะผมต่อจำนวน unit ของคุณหนึ่งใบ soul charge นะครับผม ก็ถ้ามี unit หกใบบนสนามก็คือรวม vanguard รวมตัวมันด้วยก็จะ soul charge หกนั่นเอง ก็แนะนำว่า เอาไว้แค่นี้แหละตัวเดียวใส่ไว้สองใบแล้วไม่ได้ใช้บ่อย อีกอย่างมัน ride มัน ride แล้วไม่มี gift force ให้ด้วย ก็ ขึ้นมือไปแล้วก็ลำบากอะนะ โอเค ต่อไปไปที่เกรดสองกันเลย เกรดสองใบแรกผมก็อ่าเป็น พี อาร์ ของงานแข่งที่เซียรังสิตเนาะก็จะเป็นนี่เลยครับผม กับแม่มดแห่งดาวอังคารแรปเปเลอร์นะครับผม แรปเปเลอร์มี skill สอง skill ผมกับ auto rear guard เมื่อลงสนามผมคุณสามารถนำการ์ดจาก drop zone หนึ่งใบเข้าสู่ soul ได้ ก็คือสามารถนำพวกอ่าไม่ว่าจะเป็น Critical Trigger หรือว่าเป็น Draw Trigger เข้า soul ได้นะครับผม นั่นคือผลพลอยได้ แต่ skill จริงก็คือ auto rear guard once per turn เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า counter blast หนึ่งเป็นค่า cost เลือก unit หนึ่งใบของคุณนะครับผม อ่าใบหนึ่งนั้นบอกเลือก unit ของคุณหนึ่งใบจนจบการต่อสู้นั้น unit นี้ได้รับ power และ critical ของความสามารถของ trigger ที่ unit นั้นได้รับนะครับผม ก็ vanguard นับเป็นหนึ่ง unit เนาะเลือก vanguard นะผม ได้ cri และพลังเท่ากับ vanguard ที่ได้รับมาจาก trigger นั่นเอง ก็เหมือนกับโบแอนเลอร์แหละ แต่ใช้ counter blast ในการเล่น เกรดสองใบที่สองผมก็จะเป็นนี่เลยกับ วีรสตรีแห่งสงครามชิตะเทรุฮิเมะนะครับผม ชิตะเทรุฮิเมะเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวแบกทั้งของพรีเมียมแล้วก็สายฮิมิโกะนะครับผม เพราะว่ามี skill active vanguard rear guard นะครับผม counter blast หนึ่งเป็นค่า cost จนจบ turn ลดค่า cost จำนวนของการ์ดที่ต้อง soul blast เนี่ยลงไปสองหน่วย และเลือก unit หนึ่งใบบวกพลัง สามพัน นะครับผม ซึ่ง skill นี้ไม่ติด once per turn สามารถจ่ายได้เรื่อยๆตราบใดที่เรามี counter blast ให้จ่าย ก็คือ อ่า แล้วก็บอกไว้อย่างหนึ่งคือ การลดความสามารถของค่า cost เนี่ย คือสมมุติว่าเราต้องการจ่าย soul blast ห้า แต่เรากดไปสามครั้งเป็นหก แล้วเราจะไม่สามารถ อ่าเขาเรียกลดทอนความสามารถนี้ได้นะครับผม คือแบบมีเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น คือต่อให้คุณกดไปสามครั้งลดไปหกคุณจะไม่เหลือเศษหนึ่งไว้ใช้ให้กับตัวอื่นนะ ก็คือมันจะหายไปเลยนั่นเอง คำตอบนี้ได้รับการยืนยันจากไทยแวนการ์ดเนาะ เดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ละกัน วันนี้น่าจะขุดนานหน่อย แล้วก็เกรดสองชุดสุดท้ายก็จะเป็นกับนี่ครับผม มิโกะผู้อ่ามุสกิอันนึงนะชื่ออะไรวะมิโกะสงครามมุสกินะครับผม มุสกิใส่ไว้สี่ใบถามว่าใส่ไว้ทำไมคือใส่ไว้เอา skill นี้ครับผมกับ auto vanguard นะผมเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบคุณได้รับหนึ่ง Imaginary Gift Force หนึ่งใบแล้วผมวางเกาะ Force Marker นั้นไว้ช่อง vanguard ก็คือง่ายๆเลยผมจะเอา Force ทูมาวางช่อง vanguard อุ้ย spoil เฉยก็ฮิมิโกะ เวลาตีมันก็ตีสอง cri อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดกด skill ของตัวเองเนี่ยจะตีสี่ cri ทันทีนะครับผม very good ถึงต่อให้เราจะก๊อปความสามารถ trigger ไม่ได้ถ้าเขาเป็นเกรดสามนะเอ้ยถ้าเขาเป็นเกรดสองอะนะ ก็ไม่เป็นไรครับผมผมอยากได้ Force คือ อย่างน้อยเราเรา ride แรกเป็นเกรดสามแล้วก็มี Force Marker สองใบก็ถือว่าได้เปรียบแล้วแหละ โอเคต่อไปไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งครับผมก็เป็น พี อาร์ การ์ดกับใบนี้ครับผมกับอ่าแม่มดแปลงขาวอาทิกครับผมอาทิกอ่าเป็น พี อาร์ การ์ดที่ออกมานานแล้วแต่ไม่เป็นต้องห่วงครับผมเพราะว่า บี ที สิบสอง รู้สึกว่าจะมีมาให้นะครับผมแค่รู้สึกอะนะไม่ได้รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาทิกมีความสามารถนะผม auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณนำการ์ดหนึ่งใบจากในนั้นเข้าสู่ soul และนำหนึ่งใบวางไว้หัวกองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นความลับสวรรค์นะครับผมคล้ายๆกันแหละ ก็สามารถรู้อนาคตได้ผมว่าใบต่อไปจะเป็น trigger หรือเป็น normal unit ที่เราต้องการเล่น แล้วก็ auto rear guard นะครับผมเมื่อ vanguard เกรดสามหรือสูงกว่าของคุณโจมตีคุณสามารถให้ vanguard ของคุณหนึ่งใบและ unit นี้บวกพลัง ห้าพัน จนจบ turn ได้นะครับผม ก็เรียกได้ว่าฮิมิโกะถ้าตีเปล่าๆก็ตี หนึ่งหมื่นแปดพัน ถ้าเรียงอ่าถ้าใช้ skill โหน trigger ไปสองทีก็จะตี สามหมื่นแปดพัน นะครับผมอาทิกจะเป็นตัว boost หมื่นสามพัน ทันที ก็ใส่ไว้สี่ใบเลยกับอาทิก เกรดหนึ่งชุดที่สองก็จะเป็นนี่ผมกับ วีรสตรีแห่งสงครามมิฮิคาริฮิเมะนะครับผม ก็ skill ของมิฮิคาริฮิเมะเนี่ยคือ auto rear guard นะผมเมื่อลงสนามลดค่า cost ของการ soul blast ลงสามหน่วยต่อไปนะครับผม ก็เรียกได้ว่า ดีครับผมถ้ามีคนนี้เจ้ามิฮิคาริฮิเมะ call ลงช่อง rear guard แล้วก็กด skill ของชิตาเทรุคือค่า cost ฮิมิโกะฟรีครับผมเก็บแค่ trigger หนึ่งใบกลับใต้กองแค่นั้นแหละใส่ไว้สามใบพอ เกรดหนึ่งชุดที่สามก็จะเป็นคนนี้ครับผมกับ ผู้ส่งสารไร้เดียงสาชิโรปงผมชิโรปงเป็น พี อาร์ การ์ดนะผมใบนี้จำเป็นมากๆถ้าจากจะเล่นในสายของฮิมิโกะ คือผู้คนสามารถหาได้นะผมกับอ่าบูธมินิเกมครับผมของไทยแวนการ์ดที่จัดตามอีเวนต์ต่างๆเนี่ยอย่างงานสำโรงที่จะมีเนี่ยผู้คนลองสามารถไปดูได้ผมว่ามีให้แลกไหม ก็ชิโรปงมีความสามารถ auto rear guard ผมเมื่อลงสนาม ค่า cost คือนำการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองอ่าไปหนึ่งนะนำการ์ดหนึ่งใบจากมือเข้าสู่ soul ผมและ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบ turn แต่ถ้านำ trigger unit เข้าสู่ soul ผมได้ soul charge ด้วยหนึ่ง ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเพิ่มจำนวน soul ได้ครับผมแล้วก็สามารถนำ trigger ที่อยู่ในมือบ่อยจะเป็น draw หรือเป็น cri เข้าสู่ soul ก็ได้ แล้วก็ได้ soul charge คืนเพื่อกด skill ฮิมิโกะให้ง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วก็เกรดหนึ่งชุดสุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับผมกับ วีรสตรีสงครามอิมารินะผมอิมาริจริงๆก็ติดไว้สองใบแหละ เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่สามารถคืน cost ในการ counter blast ได้กับ skill active once per turn เมื่อ vanguard ของคุณอ่ะไปหนึ่งนะ ถ้า vanguard คุณมี force marker สามใบหรือมากกว่า ค่า cost คือ soul blast สอง counter charge หนึ่ง ก็ skill นี้จริงๆจะ อ่าถามว่าใช้ใช้ประโยชน์ไหม อาจจะได้ใช้ แค่อาจจะนะ ก็คือใช้ในจังหวะที่ว่าเจ้าครูดมัน soul charge ไปเยอะมากเกินไปแล้วเราระบาย soul ไม่ทันแล้วก็เอามา counter charge นั่นเอง ก็มันมีโอกาสได้ใช้แหละแต่ติดไว้สองใบพอเนาะ ต่อไปไปที่ trigger set กันเลย trigger set นะครับก็จะเป็น heal trigger ครับผมกับแม่มดหม้อยาใหญ่ลอริเออร์ วีอาเทพธิดาแห่งการเสียสละคุชินาดะนะครับผม วีรสตรีสงครามคุคุริฮิเมะ critical สี่ใบ เมอร์คิวรีแห่งแรงดึงดูดนะครับผมสี่ใบ แล้วก็ตัวเริ่มผมกับสายอ่าฮิมิโกะ <laughs> ผมไม่เอาแพนสายลมครั้งใหม่มาเป็นตัวเริ่มบอก อันนั้นมันอยู่แค่ได้ ตัวนั้นมันจะผมจะใช้แค่กับแดนดารานั่นเอง ตัวเริ่มก็คือ คันธนูยิงดวงดาวอัลเคมิสนะครับผมอัลเคมิส skill ก็คือ auto เมื่อถูกได้ทับตัวหนึ่ง ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าจะรับหนึ่ง quick shield นั่นเอง จริงๆ list เนี้ยจะไปใส่เป็นในส่วนของ draw trigger ห้าก็ได้ หรือจะเป็น cri อ่าไม่ต้องไม่แนะนำอ่ะ เอาแค่ draw trigger ห้า cri cri เจ็ดแล้วแหละ ก็ประมาณนี้ผมกับ trigger set ต่อไปที่ combo test กันเลย เข้าสู่ช่วงของ combo test กันนะครับ เช่นเคยผมจะทำการ set up มือขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการเล่นเนาะ แล้วก็ผมได้เริ่มระบาดของ Player ทู นั่นเอง เพราะว่าอยากแสดงประสิทธิภาพเมื่อ อ่าเราเป็น เมื่อ vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามขึ้นมาแหละ โอเค แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกับ Lady อุ๋งครับผม ยอดบริจาค ห้าร้อย บาท โอเคพร้อมแล้วก็ stand up Vanguard ครับผม คันธนูยิงดวงดาวอัลเคมิสจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม ก็เราเริ่มบทบาทของ Player ทู เนาะ ride ครับผม แม่มดแปลงขาวอาร์ติกครับผม ความลับสวรรค์ ดูสอง ผมเอา draw trigger เข้า soul อะแล้วก็เอาชิโรปงไว้บนหัวกล้อง แล้วก็ skill ของอัลเคมิสครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ ได้รับหนึ่ง quick shield ก็ถ้าเริ่มคนสองก็ได้เปรียบประมาณนี้เนาะ แล้วก็โจมตีให้ผมอาร์ติกแปดพัน drive check ไม่มี trigger คู่แข่งตีมารับ damage เล่นอะ damage check ไม่มี trigger second check ไม่มี trigger เป็นโบแอนเลอร์ผม stand and draw Ride ครับผมมิโกะสงครามมุสกิ skill ทำงานหนึ่ง counter blast และหนึ่ง soul blast นะผม เวลา soul blast ห้ามเอา trigger ออกนะ เพราะว่าเราต้องการเล่น แล้วก็ถ้าใครเล่นเจเนซิสการ soul blast การ soul charge มีผลนะ Imaginary Gift Force Two ผมช่อง vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม มืออย่างนี้ call ครับผม จากนั้นก็ โจมตีครับผมหนึ่งหมื่น vanguard โจมตีครับผมหนึ่งหมื่นสองครี vanguard ได้เช็ค heal ครับผมฟื้นฟูหนึ่ง damage Stand and draw อ่าแป๊บนึงนะคู่แข่งตีมาก่อน อ่าผมขอดันตัวเองไปห้า dam เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ draw trigger จั่วหนึ่งครับผม Stand and draw Ride ครับผม มิโกะสงครามมุสึเออไม่ใช่มุสึกิอ่าราชินีแห่งการพยากรณ์ฮิมิโกะอ่าพูดสลับกันจนได้ Imaginary Gift for Two ครับผม ก็คือเราเริ่มบทบาทของ Player ทู เนาะเพราะฉะนั้น vanguard คู่แข่งจะเป็นเกรดสามแน่นอน Call ครับผมชิโรปง skill ครับผมนำ critical จากมือเข้าสู่ soul อะ soul charge charge เป็น cri ครับผม บวกพลังให้ชิโรปงห้าพัน Call ชิโรปง นำมือหนึ่งใบเข้า soul อะเอาเป็น critical เข้า soul soul charge นะผม charge เป็น cri นานี้ charge double cri เลยเหรอ แย่จัง เอ่อ จากนั้นก็ call ผมโบแอนเลอร์ดากอน แล้วก็แม่มดแห่งดวงดาวไอแห่งดาวอังคารและเปเลอร์ ทีนี้มาเช็คจำนวนการ์ดใน soul กันดีกว่านะว่ามีกี่ใบ ชึบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด soul มีเจ็ดใบผม อันนี้ผมขอทำการสมมุติให้เนาะเอาเอาขอเอาชิตาเทรุขึ้นมือ แล้วก็เอานี้ไป dam เพื่อให้แสดงประสิทธิภาพได้ง่ายนั่นเอง skill ของ vanguard ทำงานยังไม่ต้องทำงานนะ ใช้งาน skill ของเอ่อคุคุริอ่ามิมิฮิคาริฮิเมะก่อนหนึ่ง จ่ายไป สอง counter blast ผมลดค่า cost ลง สี่หน่วย แล้วก็ชี้สามอ่าชี้สองตัวบวกสามพัน โอเค ผมจะขอเลือกเป็นแรปเปเลอร์สามพันเนาะ ก็แรปเปเลอร์สองทีสามจะเป็นทดไปหกพัน skill ของฮิมิโกะทำงานนะจะเหลือการ soul blast แค่หนึ่ง นำ trigger หนึ่งใบจากใน soul กลับเข้าใต้กอง เอาเป็น critical กลับใต้กอง แสดงผล trigger สามทีครับผม เพราะว่า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสาม ก็คือสมมุติให้แหละ ครั้งที่หนึ่ง อ่า ผมจะโยนให้กับฮิมิโกะทั้งหมดเลยครับผม หนึ่ง สอง และ สาม อันนะนี่ฮะ ฮิมิโกะตอนนี้จะมีอยู่ที่ อ่า พลังเท่าไหร่วะ พลังตอนนี้จะเป็น สี่หมื่น สามพัน ห้า critical ครับผม very good แล้วก็อ๋อ อ่า ลืมใช้ skill ของ แรปเปเลอร์ฮะ เอาการ์ดหนึ่งใบเข้า soul แต่ช่างมาเถอะ บอกว่าคุณสามารถอ่ะผมเลือกไม่ทำแล้วกัน skill ของชิตาเทรุต่อฮะจ่ายหนึ่ง counter blast นะผม ลดค่า cost ลงสองหน่วย ผมมอบพลังให้กับโบแอลเลอร์ผม จะเป็นทดไว้สามพัน vanguard โจมตีครับผม สี่หมื่นสามพันห้า cri vanguard twin drive first check heal ครับผม อ่าฟื้นฟูหนึ่ง damage เวลาฟื้นฟูก็เอา draw trigger ลงครับผมเผื่อได้แรปเปเลอร์เอา draw trigger เข้า soul อีกทีหนึ่งพลังมอบให้กับพลังมอบให้กับฮิมิโกะพลังมาล้นหลามครับผม เป็นห้าหมื่นสามแล้ว second check ไม่มีครับผมไม่เป็นไร ทีนี้ก็ได้เวลาเพื่อนๆเราโจมตีครับผม อ่ะ เอาโบไอเลอร์โจมตีก่อนนะ skill ทำงานนะ soul blast สามแต่ว่าค่า cost ลดไปสองเพราะฉะนั้น soul blast แค่หนึ่งเอาเป็น normal unit ออกเนาะโบไอเลอร์ได้รับพลังและ critical ที่ vanguard ได้รับด้วยความสามารถใน turn นี้ครับผม อ่า ตอนนี้ย้ายลงมาโบเอลโลเบิ่มเบิ่มพลังโบเอลเลอร์ตอนนี้ อ่า รับพลังให้สามสองหมื่นสามบวกแปดสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งบวกไปอีกห้าพันเป็นสามหมื่นหกสามหมื่นหกบวกอีกสามพันที่ทดไว้เป็นสี่อันนะสามหมื่นหกอันนะเอาหน่อยดิอ่าสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งสามหมื่นหนึ่งสามหมื่นสี่สามหมื่นสี่สี่หมื่นสี่ห้าหมื่นสี่หกหมื่นสี่เจ็ดหมื่นสี่พันห้าคีครับผม เกิดเกิดแรปเปเลอร์ตีครับผม skill ทำงานหนึ่ง counter blast นะ เลือกก๊อปพลังที่ vanguard ก็คลิปนี้น่าจะมีเสียงท่านตัวแทนผู้จัดการเข้ามาในคลิปด้วยนะก็อย่าถือสาเลยนะ <laughs> โอเคคำนวณพลังฮะหมื่นแปดสองหมื่นสามสามหมื่นสามสี่หมื่นสามห้าหมื่นสามหกหมื่นสามหกหมื่นสามสี่คีครับผมกูดก็จะได้ประมาณนี้กับฮิมิโกะนะผมถ้า บี ที สิบสองมาก็ไปลดที่ตัวของอ่าตัวคืน cost counter blast อะชื่อชื่ออะไรนะ เนี่ยไปลดที่ของน้องคนนี้ก็ได้ไปใส่ตัวเปิดห้าหาสามแทน น่าจะ work กว่านะครับผม แล้วก็ไปปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบฮะสำหรับฮิมิโกะก็จะมีประมาณนี้นั่นเอง โอเค ต่อไปเข้าช่วงของท้ายคลิปกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ deck profile ของเราในวันนี้ ก็ฮิมิโกะเป็นอีกหนึ่งสายการเล่นของ Genesis ที่น่าเล่นนะครับผม คือถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือมันจะยุ่งยากนะผมกับการ soul charge ให้ถึง ห้า แล้วก็ soul blast ห้า คือถ้ามันดูเหมือนจะเบาและช้าผมแต่จริงๆ แล้วมันแรงมากๆเลย ยิ่งมี พี อาร์ การ์ดอย่างเจ้า r a p p e r แล้วก็ Arctic เข้ามาช่วยเนี่ยทำให้เล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ตามนั้นแหละที่ผมบอกมันสามารถตีทีเดียวให้คู่แข่งเอา damage ไปใช้เกมหน้าได้เลยนั่นเอง คือ deck ไหนใช้ counter blast เหรอ เราให้ dam เดียว สมมุติว่าเจอลูอาร์นะผม คือถามว่ามีโอกาสชนะลูอาร์ไหม ผมให้ประมาณแค่อ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะที่จะชนะ เพราะไงลูอาร์มันก็เก่งกว่าอยู่แล้ว ก็ตามนั้นนะผม ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กับ Pmc Fighter นะครับผม ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวจากลาด้วยตัวแทนผู้จัดการแล้วกันเนาะ ก็อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะกับอ่า deck profile ที่มี พี อาร์ card ของเซียรังสิตโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่ครับผมทุกคนนี่ก็คือตัวแทนผู้จัดการนั่นเอง ชื่อขปูนสวัสดีกล้องหน่อย <laughs> แมวโอโอโอไม่เอาไม่เอา นี่นี่อาจจะลองจะออกไปไหน บอกกล้องหน่อยสิ โอ้ยคือน้องด้วยความว่าเป็นตัวผู้เนาะเขาก็อยากออกจากบ้านแหละ แต่ไม่เป็นไร คือออกไปแล้วโดนมีคนบอกว่าเขาไปกัดแมวคนอื่น เพราะฉะนั้นผู้จัดการห้ามออก เข้าใจไหมผู้จัดการบอกบอกกล้องสิห้ามออก ไปดีกว่าไปไปก็บ๊ายบายกล้องนะบ๊ายบาย